สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม นี้เราจะ ใส่บาตรใส่บาตรกัน ผู้จัดการก็ใส่บาตรนะครับ บัวบานนะหญิงมาหน่อย หญิงมาแล้วหญิงมาแล้ว สุขสันต์วันเกิดครับกับพี่ฟ้าด้วยครับ <laughs> คุณมี่มันเหลือเกินทุกวันเนี่ย เฮ้ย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  นี่ก็เป็นของใส่บาตรแม่ เอฟ ซี ส่งมาให้นะครับ
ปะ เต้นทำไมลูก เต้นทำไมลูก
ใส่บาตรแบบว่ามีชีวิตจิตใจ อารมณ์สุนทรี เอาโนมาใส่หน่อยโน หญิงก็มานะ เฮ้ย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 เป็นไรเส้นกระตุกด้วย อืมโนบอกขอคืนได้ไหมอ่ะ โนอยากได้อ่ะ เฮ้ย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  โนอยากได้อ่ะโนอยากได้อ่ะ ของตาอยากได้ทิชชู่ไปกัดเล่นสักนิดนึง ประมาณขออะไร ขอกาแฟได้ไหมกินอุ่นๆ อาทิตย์
จะนอนเดียวหนู นะละครนะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติอายุวโนสุขังพะ
เฮ้ยใครอะ เอฟ ซี เหรอ
เสียงแล้ว
ทักป้าบก่อน
มาเลย
โอ้ วันนี้เย็นเลยนะ โนไปผูกนู่นเลย
เหลือไหมข้าวก้นบาท ค่ะ
นี่คือฝึกหวานใช่ไหม รู้สึกมันจะดื้อขึ้นกว่าเดิมนะ แต่ละตัวเนี่ย โดยเฉพาะมี่เนี่ยฝึกยังไงให้ดื้อขึ้นกว่าเดิมเนี่ย
ร่าเริงไงอารมณ์ดี
ได้เลยมาก
เอาแต่มีฟังรู้เรื่องนะมี่หาแม่เร็ว อ่ะ let's go นี่ นี่ แต่คือไม่อยู่ไหนอยู่นี่ นี่ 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 นั่งลง นั่งลง นั่งลง
เฮ้ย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  เฮ้ย ทะเลาะกันอีกแล้วดู โอ้ยหมาเต็มบ้านเลยครับ เดี๋ยว โอ้ นี่บอกบัวหน่อย บอกบัวหน่อย
นั่งลงเร็ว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 ทำให้ดูก่อนเลยนั่งลง นั่งลง นั่งลง มอบมอบมอบ มอบไหน เออเนี่ย เนี่ยไม่กัด ไม่เจ็บไม่เจ็บ
อืมอืมทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ฮะบัว เฮ้ย มียางรถอ่ะ อืมอืม สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนตอนเช้าไม่รู้ว่าที่ ที่นู่นหนาวเหมือนที่นี่ไหม ที่นี่ไม่รู้กี่องศา ประมาณ ต่ำกว่ายี่สิบอ่ะ ต่ำกว่ายี่สิบครับ จับบัวอาบน้ำซะบ้า ดื้อๆกำลังดีๆนี่ กรุงเทพยี่สิบห้า อันนี้ไม่ใช่หนาวครับอันนี้เย็นเหมือน อยู่ในช่องฟิตอะ เคย เคยเอาหัวใส่เล่นด้วย
เลยซ้อม
ฮะ
ซ้อมบนหลัง
เอาแม่หน่อย บุหลายทำงานห้องห้องเย็นนะครับ แต่ก่อน ไอ้สิ่งก็พูดหยอกคือเนี่ย การไปทำงานกับบุญหลายได้ประมาณ ไม่ถึงเดือนน่ะ การลาออกนะครับ การบอกก็ไม่อยู่แล้วนะ ทำงานในห้องเย็นส่งสินค้านะ ใส่ชุดเหมือนอยู่ขั้วโลกเหนือ ออกมาทีนี่มือม่วงครับ เลือดไม่เดิน ลาออกนะครับผมไม่อยู่แล้ว การบอกเหมือนซ้อมตายยังไงไม่รู้ แต่หลายก็ทนได้ครับ การขี้หนาวครับ พูดหยอกคือเนี่ยไม่อยู่หรอก หลายมันซ้อมตายเหรอ ลบเท่าไหร่ ลบเท่าไหร่ ลบยี่สิบกว่าองศาครับ โอ้ย เฮ้ย บัวจัดการหน่อยลูก อืม เดี๋ยวสั่งสอนเลย นี่คลองไม่ตันสว่างแล้ว แย่งกัน หอยเดียมันทำให้มันหักอ่ะ
คุณชอบกินอะไรไหมตอนเช้าอ่ะ
ลมแรงนะครับ แต่ว่าใส่ไมค์ อืม <laughs> ดูทำท่าทำทาง พี่ฟ้านี่แกอยู่ได้ของแกทั้งวันนะ จริง
ว้า
อืม
อ่ะกล้วยมาบัวบอก
อืมอืม
เดี๋ยวแม่เก็บอื้อให้
โอเค เราติดตามชมในตอนต่อไป สวัสดีครับ